โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปแชร์ให้
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนครับผม ก็พอดีขี่รถมาบางพลีนะครับขี่รถมามาหาป๋าที่บางพลี ก็ได้เจอ จุด ไม่รู้จุดอะไรครับ บอกไม่ได้ไม่รู้จุดอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยแชร์หน่อยครับ พอดีขี่รถผ่านมาไม่รู้จุดอะไรนะฮะก็เลย จะลงแวะดูสักหน่อย ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาทำอะไรกัน ครับผมแชร์ครับแชร์ฝากทุกคนแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ
พี่ถ่ายผมทำไม ฮะพี่ถ่ายผมเพื่ออะไร ผมทำอะไรให้พี่ เออ
ถ่ายได้ไหมครับ พี่เป็นเจ้าหน้าที่ไหมครับพี่เป็นเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่พี่จะถ่ายเอาไปไหน ผมเป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ไหมครับ
เออเห็นถ่ายแล้วบอกผมหรือยังขออนุญาตผมยัง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ต้องขออนุญาตครับ
มีนักข่าวมาทำข่าวเนี่ย
ท่านชื่ออะไรนะครับท่านชื่ออะไร
เดี๋ยวไปตามที่โรงพักเอา
อ้าว
ผมไม่ได้ตรวจเลย
อันนี้ขับรถเข้าไปเลยนะครับ ถามชื่อไม่บอกครับ ถามชื่อไม่บอก สวัสดีครับพี่วินัยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมมีเหตุการณ์อะไรกันเกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์อะไรอ่ะ
นี่ก็นี่เห็นยืนกัน4 5 6 คนเนี่ยครับมัน
มีอะไรล่ะ
มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่
ไม่มีหรอครับเอา
ก็ตำรวจตั้งจุดตรวจเพื่อ
จุดตรวจ
ปราบปรามการกระทำความผิดตอนนี้จุดตรวจเลิกแล้วเลิกก่อนที่พี่จะมาจอด
เลิกแล้ว ครับผม
ก็กำลังจะไปโรงพัก เดี๋ยวเดี๋ยว คุณไปถ่ายอะไรเขาคุณถ่ายผมได้อย่าไปถ่ายเขา
ผมให้ เก็บหลักฐานพยาน
ไม่ คุณเก็บหลักฐานอะไร
เก็บหลักฐานว่าใช้รถคันไหนมาปฏิบัติหน้าที่
ไม่ใช่พี่ฟังผมนะ
ครับผม
พี่ถ่ายตำรวจการทำงานได้ตำรวจไม่ได้กลัวการทำงานของพี่เลยแต่เขาเป็นผู้ต้องหาพี่ไปถ่ายพี่มีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขา
ผมถ่ายทะเบียนรถครับ
แล้วข้างหลังมีผู้ต้องหาอยู่ไหมถ้าเขา
ถ้าเขาข้องใจให้เขาฟ้องผม
ถูกต้อง นะคุณพูดเองนะ
ครับผม
พี่ไม่ต้องขึ้นเสียงเราคุยกันดีๆ
ไม่
ไม่นี่ก็นี่ขึ้นอย่างไรผม
พี่
ผมไม่ได้
นี่
ขึ้นยังไง
ขึ้น
เพราะฉะนั้นพูดกันดีๆเบาๆ
ต้องพูดดีๆผมบอกอยู่พี่ถ่ายตำรวจได้ผมไม่
พี่ขึ้นยังไง
ถ่ายได้
ได้ว่าแต่พี่อย่าไปถ่ายคนอื่น
พี่ฟังนะ
ครับผม
เขา
ตรงเนี้ย
ผู้กำกับให้นโยบายว่าแจ้งฟังผมก่อน
พี่ได้ดูเคสของสน.ท่าพระไหม
ฟังนี้วันนี้ฟังวันนี้ก่อน
สอนอท่าพระเป็นยังไงครับพี่สอนอท่าพระเป็นยังไงครับ
พี่ได้ดูไหมผมถามว่าพี่ได้ดูไหม
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ได้ดูไหม
เป็นยังไงครับ
ไม่ได้ดูโอเคงั้นตามนั้น
แล้วตำรวจพี่ครับพี่ฟังผมนะ ผมถามพี่เสพยาไหม
พี่จะมาบังคับอะไรก็ตำรวจไม่ได้ดู
พี่เสพผมถามพี่เสพ
ผมไม่ได้บังคับพี่สักคำผมไม่ได้บอกอะไรพี่สักคำ
เออก็ ไม่ต้องมาตั้งคำถามชี้น
พี่ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องพูดพี่เสพยาไหมครับ พี่เสพยาไหมผมถามพี่ก่อน พี่ไม่เสพใช่ไหม
อยากตรวจผมไหม
ผมไม่ตรวจผมถามพี่พี่เสพยาไหม
ถ้าคนเสพเขาจะบอกพี่ไหมว่าเสพ
อ่ะบางคนบอกบางคนบอกบางคนบอก
เอาบอกก็เรื่องของเขา
ผมถามพี่พี่เสพไหม
ผมไม่บอกได้ไหม
แต่ผมเชื่อว่าพี่ไม่ได้เสพ
มันเป็นสิทธิของผม
บางคนเนี่ยก็เสพบางคนก็ไม่เสพตำรวจก็ไม่รู้
อ่า
ประชาชนมี ต่างกันเยอะไป
อ่า
ตำรวจก็เหมือนกันคนที่พี่เจอไม่ดีอาจจะเป็นคนที่พี่ฝังใจหรือมีอะไรยังไงแต่สำหรับตำรวจก็เหมือนกัน
อ่า อ่า
นะประชาชนก็เหมือนกันคนทำดีอะไรก็ไม่ตำรวจก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยว
อ่า อ่า
ถูกต้องไหมครับ
อ่า ผมถามอีกผมถามพี่เอาที่พี่รู้นะ พี่เอาอำนาจอะไรมาตรวจฉี่ประชาชน
ผมใช้อำนาจตามปวิอาญา
มาตราไหน
ฮะ
มาตราไหน
ผมรักษาความสงบเรียบร้อยทางบ้านเมืองนะครับเพื่อป้องกันปราบปราม
มาตราไหนผม อยากรู้ว่าพี่มีอำนาจมาตราไหนตามปวิอาญามาตรวจฉี่ประชาชน
แล้วผมว่าแล้วคุณควรตรวจฉี่ต้องใช้มาตราไหนอะผมถามคุณก่อน
พรบยาเสพติดหรือตรวจหาสารคัดหลั่งในร่างกายมันเป็นพรบเฉพาะ
พรบยาเสพติดเขาทำพรบมาเพื่อ
พี่เดี๋ยวขออนุญาตเพราะผมต้องไป
นะ
ประชาสัมพันธ์ให้เขาไม่รวมกลุ่มตกปลานะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
อ๋อ อันนี้เชิญอันนี้พี่เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
ไปพี่ต้องไปทำงาน
พรบพี่อ่ะพรบเนี้ยเขาทำมาเพื่อรองรับ
อ่า
บุคลากรของรัฐที่ไม่มีอำนาจหน้าที่เพื่อให้รองรับอย่างเช่น
อ่า อ่า อ่าพูดมาเลย
เจ้าพนักงานปปสที่ไม่ได้เป็นตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองอส
ไปพี่ไปเร็วเร็ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะตรวจฉี่ประชาชนได้ต้องมีบัตรป.2 สีเหลือง
คุณก็ไปฟ้องสิคุณเคยเห็นตำรวจถูกออกเพราะไม่บัตรปสไหม
อ้าวผมขอทราบชื่อท่านเลยเดี๋ยวผมไปฟ้องทีหลังขอทราบชื่อเลยอะ
นะ ผมสิบตำรวจโทเจษฎานะแล้วคุณเห็นไหมแล้วคุณเห็นไหมว่าผมตรวจคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าผมตรวจ
ตำรวจโทเจษฎา ที่นั่งไปท้ายรถเมื่อกี้โดนข้อหาอะไร
แล้วคุณรู้ไหมว่าผมตรวจผมไม่บอกเป็นสิทธิ์ของเขาผมไม่บอกเป็นสิทธิ์ของเขา
ไปอยู่หาใช่ไหม สน.อะไรครับ
สน.บางพลี
บางพีโอเคเดี๋ยวผมตามไปไม่ต้องห่วง
เชิญตามไปโรงพักเชิญ
ครับผมเดี๋ยวผมตามไปไหมเดี๋ยวผมทำหนังสือตามไปขอทราบชื่ออีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องทำคุณตามไปถ่ายตอนนี้เลย
ถ้าพี่จับเขาถูกต้องตามกฎหมายพี่จะต้องมีบันทึกจับกุม
ก็มีสิบันทึกจับกุมต้องมีอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมตามไปดูทีหลังเพราะบันทึกจับกุมอยู่โรงพักอยู่แล้วไม่จำเป็นผมต้องไปตอนนี้
ใช่ครับ แล้วบันทึกจับกุมอ่ะคุณไม่มีอำนาจดูด้วยคุณไม่มีส่วนได้เสียแต่คุณทำหนังสือยื่นไปได้
ถ้าคุณบอกว่าคุณจับกุมเขาตามระเบียบคุณก็ต้องมีบันทึกจับกุมตามนั้น
ก็ถูกมันมีอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงแล้วคุณจะมาบอกให้ผมไปตอนนี้ทำไมผมจะไปตอนไหนก็ได้เป็นสิทธิ์ของผม
ก็ถูก
แล้วรถเขาทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ
อันนี้ใคร
รถของผู้ต้องหาทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ
ผมถามเขาแล้วเขาบอกประสงค์จะจอดไว้ตรงนี้
เขาจะจอดตรงนี้แต่ให้ญาติมารับแต่ให้ญาติมารับรถ
คือฟังผม
ผมถามว่าในกรณีรถเขาเกิดความเสียหายรถสูญหายมาใครรับผิดชอบ
ตำรวจเขาวน
ลงก่อน
ไม่ตำรวจตอนเนี้ยเขาวนอยู่ตรงนี้พี่
วนอยู่ตรงไหนครับ
วนอยู่ตรงเนี้ยเขาจะไล่ให้คนที่มารวมตัวตกปลาเนี่ยเขาวนอยู่ตลอด
คุณครับ คุณครับฟังก่อน
พูดเลยครับมันเข้าในนี้แล้วพูดเลยพูดเลยเข้าเลย
ฟัง ก็ฟังสิอย่าเพิ่งพูดจะขัดให้คันนั้นก็รถผู้ต้องหาอันรถคุณใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้รถผู้ต้องหา
ครับผม
มันมีรถผู้ต้องหาบางคนที่มาคนเดียวตำรวจถามแล้วว่าจะให้ตำรวจนำเข้าหรือจอดไว้ตรงนี้ เขาก็บอกว่าจอดไว้ตรงนี้ส่วนขนนำเข้าตำรวจก็ขับไปให้ถามว่าเขาไม่ยื่นกุญแจตำรวจกุญแจรถให้ตำรวจเนี่ยตำรวจมีอำนาจอะไรไปขับรถเขาอ่ะผมถามคุณแค่นี้ก่อน
ผมถามแค่ว่าถ้าเกิดรถเขาจอดไว้ตรงนี้แล้วรถเขาสูญหายมาใครจะรับผิดชอบ
ก็ไม่ใช่หน้าที่ตำรวจนี่
เขาสมัครที่เขาสมัครใจเอาไว้ตรงนี้เองเขาสมัครใจถ้าเกิด
เขาสมัครใจที่จะจอดไว้เองตำรวจถามเขาแล้ว
ฝ่ายกฎหมายครับฝ่ายกฎหมายให้คำแนะนำผมด้วยใน
เขา
เออ
กรณีที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ขับขี่ไปแต่รถเขาจอดอยู่ตรงนี้ไม่มีตำรวจเจ้าหน้าที่ดูแลให้รถสูญหายใครจะเป็นคนรับผิดชอบคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยครับ
เอา เขาสมัครใจพี่ผมถามแล้วเขาสมัครใจที่จะจอดรถไว้ตรงนี้เพื่อญาติจะมารับ เขาบอกอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเขาไม่เอากุญแจให้หรือว่าเขาไม่ให้ตำรวจขับไปเนี่ยแล้วตำรวจมีอำนาจอะไรที่จะไปขับรถเขาโดยไม่รับอนุญาต จริงไหมพี่
ไม่เอาง่ายพี่
ไม่
จริงหรือเปล่า
โดนจับเรื่องเล็กๆอ่ะ
อันนี้เป็นคำอธิบายของพี่อันนี้คำเดียว
พี่โดนจับเรื่องเล็กมาคงมาขับอ่ะแต่พี่ไม่ประสงค์ให้ตำรวจเอารถไปอ่ะพี่จะให้ตำรวจทำยังไงอ่ะพี่ตำรวจเฝ้ายันเช้าจนพี่ดำเนินคดีเสร็จอีก2
อธิบาย
วันไหมอ่ะผมถามพี่ก่อน
ไม่ครับ มันเป็นทรัพย์สินของเขา
ก็ถูก
ก็ทรัพย์สินของเขา
ถ้าพี่เรียกจับเขาแล้วทรัพย์สินของเขาพี่ก็ต้องดูแลให้เขา
แต่ในเมื่อของเขาเนี่ย เขาสมัครใจที่จอดไว้นี่เอง
เอาในเมื่อเขาใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิด
เขา ในเมื่อเขาสมัครใจที่จอดในนี้เอง
เขาจอดไว้ตรงนี้ 2 วัน 3 วันญาติเขาไม่มาเอาทำไงครับรถเขาหายทำไงครับ
ก็ผมถามเขาแล้วนะครับผมถามเขาแล้ว
อ๋อสรุปก็คือว่าถ้าเขาบอกว่าเอารถจอดไว้ตรงนี้ถ้ารถสูญหายหรือเสียหายเจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิดชอบ
เขาประเมินของเขาแล้วแล้วคุณจะให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบในฐานะอะไร
อ๋อ
นะครับ
โอเคโอเคตามนั้นครับตามนั้นได้เลยครับตามนั้นเลย
ไม่พี่เอา รถเราใช่ไหมเอาไปได้เลย
อ่ะนี่ไงนี่ไง
เชิญเลยครับเชิญเลย
กุญแจรถออกมาไหม
อ้าวเห็นไหมครับ
ไม่ที่ไม่ให้
เดี๋ยว นั่นแหละ
งั้นตามเข้าไปโรงพัก
เห็นไหมครับจะบอกให้เอาญาติมาเอารถแต่กุญแจไม่เอาไม่มี
ก็เขาไม่ให้ตำรวจไว้จะให้ทำยังไง
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอารถไปยังไง
ไม่คุณมีปัญหาก็มันรถของเขาเขาไม่ให้กุญแจกับตำรวจแล้วคุณจะให้ตำรวจทำยังไง
ก็ใช่ไง ผมก็เลยอยากรู้ว่า
มันเป็นปัญหาของคนถูกจับ
นี่แหละ
มันเป็น
แล้วให้เขารถไปไงเข็นไปเหรอครับ
เดี๋ยวให้ เข้าก่อนผมไปเอากุญแจมาให้
ปัญหาคือตอนนี้คุณเดือดร้อนแทนคนอื่นทั้งที่ไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของคุณเลย
ผมไม่ได้เดือดร้อน ผมมาถามหาความถูกต้อง
ถามหาความถูกต้องเนี่ยก็มันถูกต้องทุกอย่าง
มันก็ถูกแล้ว
คุณก็บอกว่าคุณของคุณถูกต้องมันก็ถูกต้องของคุณอยู่แล้วครับ
มันถูก แล้วไม่ คุณต้องการอะไรตอนเนี้ย
ผมต้องการความถูกต้อง
คุณต้องการอะไร
ถูกต้องคือผมผิดอะไร
ไม่ตำรวจ
เอาอันดับแรกเลยนะคุณบอกว่าคุณตั้งจุดตรวจ
ใช่
ครับผม
ป้ายจุดตรวจใครเป็นผู้ควบคุมด่าน
ก็เขาก็กลับไปแล้วไงพี่
เขากลับไปแล้วก็
มันไม่มีป้ายสักอันบนรถเมื่อกี้
ไม่มีป้ายยังไงอ่ะ
คุณ ตอนคุณมามันก็เลิกกันแล้วผู้ต้องหา
ผมขี่ผ่านมาจอดตั้งนานแล้วผมไลฟ์สดหน้ากล้องผมไม่มีป้ายสักอัน คุณจะยืนยันไหมว่ามีป้ายยืนยันไหม กล้ายืนยันกับผมไหมอ่ะ
ผมยืนยัน
ผมจะวิ่งไปดูบนรถเลยพวกควบคุมด่านคือใครอ่ะ ผู้ควบคุมด่านคือใครผมขอชื่อผู้ควบคุมด่านที่ผมตามไปดูที่โรงพัก
ควบคุมด่านพันตำรวจตรีชนสิทธิ์ครับ
ชนสิทธิ์เด็ดดวง
พันตำรวจตรี
ครับผม
ใช่ชนสิทธิ์เด็ดดวง
ชนสิทธิ์
ครับผม
นามสกุลอะไรนะครับ
เด็ดดวงครับ
ชนสิทธิ์เด็ดดวงผู้ควบคุมด่านวันนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ฝาก FC แคปไปให้ด้วยครับพันตำรวจตรีนะ
ใช่ ใช่ครับ
ป้ายควบคุมด่านสภ.บางพลีลงทุกครั้ง
ครับผมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
นะครับ ตรงนี้ถึงตรงไหนก็ช่างจะมีป้ายลงตลอด
ผมถามแค่ตรงนี้ว่ามีใช่ไหม
ก็บอกว่ามีก็คุณตอบแล้วมีแล้วคุณก็ถามตรงนี้ใช่ไหมคุณจะถามย้ำเพื่ออะไรผมตอบคุณไปแล้ว
โอเค มีนะครับ ผมไลฟ์สดมาหน้ารถเมื่อกี้ถ้าใครเห็นป้ายบอกผมด้วย
ตำรวจบอกไปแล้วแต่นี่จบหรือยังผมจะไปทำงานผมต่อ
เชิญครับเชิญ
นะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยว
พี่
คุณนี่เอารถมานี่ก่อน
เข็นไปเชื่อผมนี่
เดี๋ยวผมเอากุญแจรถมาให้
เป็น
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเอากุญแจรถมาให้แล้วกัน
ตรงนี้มีญาติพี่น้องอะไรไหม
จ้ะ
ตอนนี้อยู่บางพีอยู่คนเดียวหรือมีญาติพี่น้องอะไรไหม ไม่มี
ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองงี้
มีแต่มีแต่แฟนแต่แฟนกลับบ้าน
แล้วขับรถเป็นไหม
ขับเป็นอยู่
ขับเป็นไปขี่มีไหม ไม่มีแล้วขับรถไปยังไง
แต่ขับได้
เดี๋ยว
ขับได้มีญาติพี่น้องที่มีไปขี่ไหม
ผม
ไม่ใช่เอมอไซค์ของแฟนแฟนก็ไม่อยู่กลับบ้านแล้ว
เอาแล้วนี้ใครถูกจับเป็นอะไรกัน
อ๋อ
ไอ้น้องยืมขี่
อ๋อน้องยืมขี่
น้องยืมขี่
ค่ะ
อ๋อเป็นรถของพี่กับแฟนใช่ไหมคันเนี้ยแล้วน้องยืมขี่มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราโดนจับ
รถนี่มันของเขานะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเอากุญแจมาให้รอนี่แหละ
ผมเอากุญแจมาให้แป๊บนึง
ค่ะขอบคุณ
เรา
นะเดี๋ยวไปเอา
ค่ะ
ไปหาเพื่อน
เขามา
แต่แฟนกลับบ้านแล้ว
ฝูงที่มีใบขับขี่มาเอาด้วย
โอเคเก็บไว้ก่อนพอดีเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีญาติมารับแต่เขาไม่ได้ให้กุญแจไว้กับตำรวจพี่เดี๋ยวผมไปเอามาให้แล้วกัน
ไอ้สองคนนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่อาจจะสื่อสารกันผิดพลาดหรืออะไรนี่แหละเดี๋ยวผมไปเอามาให้
แล้วค่ะ แล้วค่ะ แล้วชาฟรีรับแล้ว
สวัสดีครับพี่หนุ่มนครปฐมสวัสดีครับ
ถ้ารับออกสองคนนั้นคือเท่าไหร่
อะไรนะ
สองคนนั้นน่ะ
ก็เสพ
เสพนะครับฟังนะเสพ
เสร็จเหรอ
การที่จับเสพได้ต้องตรวจฉี่นะครับ
เอาใช่พี่มันมีบัตรปวสบัตรอะไรอยู่แล้วครับผมจับพี่ไม่เชื่อพี่ก็ไปดูที่โรงพักของหน้าด่าน
ผมไม่เชื่อแล้วครับ ผมไม่เชื่อ เพราะว่าถ้าผมจะเชื่อกรณีที่เอามาโชว์ให้ผมดูเท่านั้น
พอพี่มาตอนด่านเขาเลิกแล้วอ่ะพี่
ครับผมก็ตามนั้นแหละครับตามนั้นครับผม
แล้วเขาจะเอามายังไงอ่ะด่านเขาเลิกแล้วพี่จะมาถามจะมาคั้นเอาอะไรอีก
ครับผมโอเคครับโอเคโอเค
พี่ฟังผมนะ
ฮะ
พี่ฟังผมนะ ถ้าพี่จะถามในข้อกฎหมายนะตำรวจเนี่ยใช้อำนาจตามวิอาญาเนี่ยป้องกันและปราบปรามเหตุและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ นะแต่การที่พี่มาขอดูบัตรตำรวจเนี่ย
ผมไม่ได้ขอดูบัตรตำรวจผมขอดูบัตรป .2
ผมถามพี่ไม่ใช่ขอดูบัตรปสเนี่ยผมถามหน่อยว่า
ผมขอดูบัตรป
ตำรวจ
.2 สีเหลือง
พี่ฟังผมนะตำรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
พี่ใช้อำนาจอะไรในการขอดูเจ้าหน้าที่รัฐ
ผมขอดูบัตรป .2 สีเหลือง
ไม่ผมถามว่าพี่ใช้อำนาจอะไรในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ
สิทธิเสรีภาพ
พี่อาสิทธิแต่ไม่ใช่หน้าที่ใช่ไหม
ตามรัฐธรรมนูญ
สิทธิมาตราไหนครับ
มาตราไหนว่าพี่ให้
รัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพประชาชนทุกคนแต่ผมถามพี่หน่อยพี่ใช้
พี่ใช้ข้อกฎหมาย
มาตราอะไรข้อกฎหมายอะไรในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ
พรบข้อมูลข่าวสารมาตรา
สมมุติ
9 วงเล็บ 4 หากประชาชนมีข้อสงสัยเคลือบแคลงสามารถตรวจดูได้สามารถขอเรียกดูได้
สามารถใช่ครับพี่สามารถขอดูได้ตามมาตรา 9
วงเล็บ 4
แต่พี่ต้องขอดูกับหัวหน้าหน่วยผู้กำกับสถานี
ไม่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมาตรา
ถูก
9 วงเล็บ 4 ไม่เคยมีระบุบอกว่าต้องไปขอดูที่โรงพัก
ตามคำร้องอ่ะ
ไม่มีบอกในขอดูที่โรงพัก
งั้
ท่านอย่าพูดอย่างนี้ครับ
นผมสิบตำรวจโทเจษฎานะ
ครับผม
พี่สามารถไปร้องที่สภ.บางพลีได้เลยว่าพี่ขอดูบัตรผมแล้วผมไม่มีให้
ได้ครับผม ได้ครับผม ผมไม่ได้ขอดูบัตรท่าน
ไม่
ผมขอดูบัตรป .2 สีเหลือง
ก็ใช่ไง
ท่านต้องพูดให้ตรงประโยค
ก็ถูกพ
ต้องพูดให้ตรงประโยคผมขอดูบัตรป .2 สีเหลือง
ี่ก็ไปร้องเรียนเลยว่าขอบัตรด่วนปสสีเหลืองแล้วผมไม่มีนะ
ผมขอดูจุดเกิดเหตุจุดตรวจท่านว่าใครมีบัตรป .2 สีเหลือง
ไม
ก็บ่อกว่าให้ไปร้อง
พี่
เพราะว่าท่านเป็นคนบอกว่า
เลย
ตอนนี้ด่านมันเลิก
ท่านตรวจหาสาร
ไม่ไปสู้กันในศาลพี่ไปสู้กันในศาล
แล้ว พี่เข้าใจไหม
ได้ครับผมได้
ตำรวจกับศาลนะเขาขึ้นกันประจำอยู่แล้ว
ตอนนี้ด่านมันเลิกแล้ว
ได้ครับผม เพจผมเนี่ยนักรบด่านเถื่อน
ใช่ครับเข้าใจเข้าใจพี่
ผมแจ็คคลองตัน
เข้าใจครับพี่
อ๋อ
รู้จักใช่ไหมครับ
รู้จัก
ไม่ต้องมาบอกหรอกพี่
โอเคนะ
ที่
ไม่ต้องมาบอกหรอก
พี่โดนเตะใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วไอ้โดนเตะผมรู้ด้วยว่าใครเตะผม
ใครอ่ะพี่
เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นมันเอง
ใคร
แล้วผมรู้ด้วยไอ้หมาตัวไหนสั่งมันมาเตะ
เจ็บไหมพี่
พี่ลองดูไหมล่ะ
ฮะ
พี่ลองดูไหมล่ะ
มาลองดิอยากลองอยู่
ไม่พี่อยากรู้ว่าถ้าโดนเตะเจ็บไหมพี่ลองให้ใครเตะก็ได้
ไม่ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ดูอยู่ผมเห็นพี่นั่งไลฟ์สดใช่ไหมแล้วมันมาถึงบอกอะไรมึงด่ากูเหรออะไรแล้วพี่ก็เห็นหลุดกล้องหลุดเฟรมไปเลย
มึงไร้ด่านเหรอ
อ๋อ
ฟังให้ชัดๆมึงไร้ด่านเหรอ
ในนั้นน่ะคำพูดไม่ชัด
ฟังผมนี่ผมเป็นคนโดนฟังผมนี่
เออก็ฟังผมก็ฟังอยู่พี่
ฟังก็ผมถามอยู่นี่ไงถามอยู่นี่ไง
พี่ทำไมไม่คุยใจเย็นๆอ่ะพี่เป็นอะไร
ไม่พวกพี่เนี่ยเวลาผมถามเนี่ยพวกพี่ตอบไม่ตรงประโยค
ฮะพี่จะใส่อารมณ์ทำไมอ่ะพี่ ไม่ตรงประโยคคือพี่ถามอะไรเอาถามมาใหม่ถามใหม่พี่ถามอะไรนะ ไม่ผมจะตอบพี่ไงพี่ถามอะไรอ่า
ผมถามว่า พี่ตรวจฉี่เขาเนี่ย
ครับ
มีบัตรป.2 สีเหลืองไหมพี่บอกว่า
บัตรปสองอยู่ครับอยู่ที่ด่านอยู่เขาบอกว่าอยู่ผู้กองเขามีบัตรปสองแต่ตอนนี้ผู้กองเขาเนี่ยหัวหน้าด่านเนี่ยเลิกด่านใช่ผมตอบไม่ตรงยังไงอ่ะ
ด่านเลิกแล้ว เลิกแล้วไปแล้ว ก็ใช่ไง
ไม่ผมตอบไม่ตรงยังไงพี่
ก็ใช่ไงพี่ก็บอกสิ
ผมตอบไม่ตรงยังไงผมก็บอกอย่างนี้ตลอดอะพี่
เอา ถ้างั้นในกรณีที่พี่มาปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้
เออ อ่า
พี่ต้องมีแจ้ง ลงปจวที่ ใช่ไหมลงปจวที่สน.ใช่ไหม
แล้วถามบางที
ใช่ไหมครับ ท่านต้องมีลงใช่ไหมว่าใครมาปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจจุดนี้มีไหม
ไม่ลงหรอกพี่เขาเป็นคำสั่งอยู่แล้วมันเป็นคำสั่งอยู่แล้วพี่
การที่ ระเบียบการตั้งด่านเนี่ยไม่มีการลงประจำวันแต่มีการ
เออ พี่ไปรู้จากไหนมาเนี่ยใครบอกพี่เนี่ย
พี่
เอาพี่พูดไปเลยพี่พูดไปเลย
ว่า ไม่พี่ไปรู้จากไหนมา
ไม่พี่พูดไปเลยผมเอาตามที่ผมรู้แล้วกัน
เออ เออนั่นแหละพี่ไปรู้จากไหนมา
ส่วนผมจะรู้ผิดหรือว่ารู้ถูกพี่พูดมาเลยอธิบายมาเลย
เออ โอเค
นะ
ก็บอกว่าเนี่ยด่านเขามีหนังสือควบคุมอยู่แล้วมีคำสั่งมีรายชื่อด่านอยู่แล้ว นะมีผู้ควบคุมด่านมีสมาชิกภายในด่านอยู่แล้วพี่
ก็นั่นแหละมีรายชื่อด่าน ถ้างั้น
มันไม่จำเป็นต้องไปลงบันทึกประจำวัน
ผม ขอแค่คำตอบเดียว
เออว่าพี่
พอพี่ตอบปุ๊บผมไปเลย
ครับ ครับพี่ว่าไง
คนที่ถือบัตรป.2 สีเหลืองชื่ออะไร คนที่ถือบัตรป.2 สีเหลืองที่มาคุมตรงเนี้ยวันเนี้ยจุดเนี้ยชื่ออะไรแค่นั้นพอผมขอทราบแค่นั้นพอ
พันตำรวจตรี ชัยสิทธิ์เด็ดดวงครับพี่
พันตำรวจตรีชนะสิทธิ์เดชดวง
ครับเขาเป็นหัวหน้าด่านเขาเป็นผู้ควบคุมด่านอยู่แล้วโอเคใช่ครับ
ครับผมมีบัตรป.2 สีเหลือง โอเคนะตามนั้นครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะฮะ ถ้าใครทันชื่อของพันตำรวจตรีเมื่อกี้ชนะสิทธิ์นะครับ เขาเป็นผู้คุมด่านจุดนี้ แล้วก็มีเป็นผู้ถือบัตรป.2 สีเหลืองนะครับ ของสภ.บางพลีครับ เดี๋ยวเสร็จโควิด -19 เราจะเดินทางไปพบกันที่สน.บางพลีนะครับ เสร็จโควิด -19 เราจะเดินทางไปพบกันที่สน.บางพลีนะครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ก็คำตอบที่เราได้ก็ตามนั้นนะฮะ มันเป็นคำตอบที่ ยังไงอ่ะ อันนี้คือรถที่เขาเรียกตรวจแล้วเอาคนขับไปแล้วนะครับเนี่ยเอาคนขับไปแล้ว แล้วเขาเรียกตรวจ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะฮะ มอเตอร์ไซค์คันนั้น คนขับตรวจไม่ผ่านนะครับคนขับตรวจไม่ผ่านแล้วก็เอาไปแล้วแต่กุญแจรถไม่ได้เอาไว้ให้เขานะครับกุญแจรถไม่ได้ไว้ให้เขาแล้วถามว่าป้าคนนี้จะไปยังไง ก็ต้องเข็นไปอะครับต้องเข็นรถไปครับ ป้าคนนี้ก็ต้องเข็นรถไปอะครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบครับ ก็คำตอบอย่างที่ได้แล้วครับ คำตอบอย่างที่ได้ ส่วนชื่อของผู้ควบคุมด่านหรือว่าคนที่ถือบัตรป.2 สีเหลืองถ้าใครจำได้จำทันก็ คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยครับ ถูกต้องครับคำตอบมันไม่ชัดเจนหรอกครับ คำตอบที่เราได้จากตำรวจไม่ชัดเจนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคำที่เรา คุ้นคุ้นหูกันนะครับคุ้นคุ้นหูกัน ก็คือประมาณว่าตอบให้มันผ่านๆไปก่อนนะ เยอะมากครับ 4-5 คนนั่งเต็มท้ายกระบะเลย 4-5 คนนั่งเต็มท้ายกระบะเลย ตรวจอยู่ข้างคลองส่งน้ำครับ ข้างคลองส่งน้ำ หน้าบริษัท TIP <coughs> เยื้องๆนะเยื้องๆเยื้องๆบริษัท TIP แล้วมีการบอกว่าจะขี่รถไปไล่คนห้ามตกปลา มันเป็นข้ออ้างทั้งนั้นแหละครับสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้ฟังจากเจ้าหน้าที่เป็นข้ออ้างทั้งนั้นแหละครับ ไม่มียศนะไม่มีตำแหน่งไม่มีติดนะครับไม่มีติดยศติดตำแหน่งนะ ส่วนชื่อก็ตามนั้นนะฮะตามที่ท่านจะแจ้งมานะครับผม ครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับถ้าใครทันชื่อผู้ควบคุมด่านผู้ที่ถือบัตรป.2 สีเหลืองก็ แจ้งมาให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไล่ดูในคลิปนะครับ ส่วนเรื่องดำเนินการดำเนินอะไรเดี๋ยวเราตามทีหลังให้มันจบโควิด -19 ไปก่อน ช่วงนี้ก็เป็นโควิด -19 ระบาดอย่างหนักเลยนะครับ แต่ไอ้ตำรวจพวกนี้มันก็ยังหาวิธีทางที่จะ มาตรวจประชาชนอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ตำรวจพวกนี้มันเกรงกลัวโควิดบ้างไหมนะครับ หรือว่าโควิดนี่มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองพวกมัน เมื่อเช้า FC เราแจ้งมานะครับตรงหน้าตลาดบางปลา ตรงหน้าตลาดบางปลาก็มีตรวจสุขภาพนะครับไม่ใช่ไม่มีนะหน้าตลาดบางปลามีตรวจสุขภาพนะครับ ได้ไป2 คันรถครับหน้าตลาดบางปลานะ และไอ้ดาบคนแรกดาบอ้วนๆคนแรกฮะ <coughs> เดินมาดุมดุมดุมมีสิทธิ์อะไรถ่ายผมมีสิทธิ์อะไรถ่ายผม โอ้ พวกนี้ถ้าจะบ้านะครับถ้าจะบ้านะ คำสั่งผบ.ตร.เขาก็บอกอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ประชาชนสามารถถ่ายได้ ถ้าพวกคุณใส่กางเกงในตัวเดียวยืนอยู่บ้านผมจะไปถ่ายคุณทำไม ใช่ไหมครับ ถ้าทำถูกทำถูกต้องทำถูกระเบียบไม่ต้องกลัวครับกล้องไม่ต้องกลัวนะครับ ทำถูกระเบียบทำถูกกฎทำถูกขั้นตอนไม่ต้องกลัวครับกล้องไม่ต้องกลัว มองในทางกลับกันมันจะเป็นทางในแง่บวกด้วยซ้ำนะครับผมจะได้เผยแพร่การทำงานของพวกท่านนะครับว่าพวกท่านทำงานถูกต้องไหม ทำงานดีไหมทำงานถูกระเบียบไหมเจ้านายท่านจะได้เห็น นะครับ หรือว่าพวกท่านมาแอบทำหรือเปล่าถึงได้กลัวกล้องนะ มาแอบลักๆลอบๆตั้งกันหรือเปล่าถึงได้กลัวกล้องนะครับ ทำถูกระเบียบหรือเปล่าทำไมถึงกลัวกล้องอันนี้ผมตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะ ผมตั้งข้อสงสัยพวกท่านเฉยๆนะ ใช่ไหมครับมันทำให้เราคิดได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ดีๆไม่ต้องกลัวครับเจ้าหน้าที่ดีๆก็ทำดีต่อไปนะครับพวกเราช่วยสนับสนุนส่งเสริมท่านอยู่แล้ว ส่วนไอ้พวกเจ้าหน้าที่ชั่วๆเร็วๆทั้งหลายนะครับ ถ้าเจอกล้องจะพูดอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะทุกคำพูดของท่านมันจะเผยแพร่อยู่ในสื่อโซเชียลนะครับ และไม่ต้องมาบอกให้ผมลบคลิปนะฮะนักรบด่านเถื่อนทุกคนไม่มีการลบคลิปครับ อันนี้ก็สายมากแล้วนะสายมากแล้วผมยังไม่ได้ตั้งร้านเลยก็ ขออนุญาตแค่นี้นะครับขอเดินทางตั้งร้านทำมาค้าขายต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ให้พี่น้องเราทุกคนช่วยแชร์ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ ของสภ.บางพลีครับตั้งจุดตรวจฉี่หน้าไอ้ข้างคลองส่งน้ำนะครับสภ.บางพลีตั้งตรวจฉี่ข้างคลองส่งน้ำนะครับ ขอขอบคุณทุกคนฮะขอบคุณทุกคนวันนี้ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ